สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับอ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะมาดู สูตรคำนวณหลักสิบล่างนะฮะ หลักสิบล่างนะเทียบชนกันสองสูตรนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะมี นะครับทั้งหมดสองสูตรนะเทียบชนกันนะอันนี้สูตรที่หนึ่ง สิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้สิบล่างสูตรที่สอง สองตัวมาหนึ่งตัวเหมือนกัน นะครับ ก็ เอาสองสูตรนี้มาเทียบชนกันมันก็จะชนกันนะครับทุกงวดนะอ่ะลืมบอกว่าเป็นสูตรใหม่นะทั้งสองสูตรเลยนะสมาชิกนะทั้งสองสูตรเลย เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับก็ให้สมาชิกนะครับพิจารณาเอา <coughs> นะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ผมลงสูตรหลักหน่วยเทียบชนแบบนี้แหละนะสองสูตรแบบนี้เหมือนกันนะหลักหน่วยล่างเมื่อวานนี้ วันนี้ก็มาดูที่หลักสิบล่างกันบ้างนะครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องแอดทรนักคำนวณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับให้สมาชิกนะครับวิเคราะห์ตัวเลขเองนะครับตัวเลขมาได้ตัวนี้สมาชิกชอบไหมอะไรประมาณนี้นะถ้าชอบก็จัด ถ้าไม่ชอบนี้กรุณามองผ่านได้เลยนะครับ เพราะว่าทำตามสูตรแถมแจกสูตรช่วงท้ายๆให้ด้วยนะครับ เอามาดูงวดแรกฮะงวดแรกสูตรหลักสิบล่างนะครับ สูตรที่หนึ่งนะได้ศูนย์กับหกนะสูตรที่สองได้หก กับสองนะครับ เลขศูนย์กับเลขสองไม่ชนฮะชนกันที่เลขหกตัวเดียวนะผลออกหกห้านะหลักสิบล่าง นะก็ตัวชนนะที่เลขหก มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ โทษทีฮะสมาชิก อ่ะมาต่อกันงวดที่สองนะครับ งวดที่สองสูตรที่หนึ่งฮะได้สามกับเก้านะครับ สูตรที่สองนะฮะได้เก้ากับห้านะครับชนกันที่เลขเก้านะฮะทั้งสองสูตรผลออกเก้าเก้านะครับก็ สำหรับสูตรที่สองนี้ก็มาครบ ที่สิบหน่วยล่างเลยก็เอาเฉพาะ หลักหน่วยล่างนะครับก็เอาเฉพาะหลักสิบล่าง ตัวทีนะฮะสมาชิกนะ หลักสิบล่าง ตัวงวดที่สองนะครับ เอามาต่อกันงวดที่สามนะครับ งวดที่สามสูตรหลักสิบล่างนะเทียบชนกันสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งนะสองตัวมาหนึ่งตัวได้สี่กับศูนย์ นะสูตรที่สอง อ่าสองตัวมาหนึ่งตัวมันก็ได้สี่กับศูนย์เอางวดนี้มันชนกันสองตัวเลยที่สี่ทั้งสี่ทั้งศูนย์นะครับผลออกศูนย์เก้า ก็ เลขศูนย์นะมาที่นะครับหลักสิบล่าง มาที่หลักสิบล่างเลขศูนย์ ถูกเป็นงวดที่สาม อ่ะมาต่อกันงวดที่สี่นะครับ งวดที่สี่สูตรหลักสิบล่างนะเทียบชนกันสองสูตรนะสูตรที่หนึ่ง อ่ะได้เลขสามกับเลขเก้านะครับสูตรที่สองได้เลขเจ็ดกับเลขสามนะฮะชนกันที่เลขสามนะผลออกสามศูนย์ เลขสาม ก็มาที่ นะครับ หลัก <coughs> สิบล่างนะครับตัวชน ถูกเป็นงวดที่สี่ถูกงวดที่สี่ วันนี้ก็ <coughs> เสียง ก็ไม่ค่อยดี นะครับเพราะว่ามัน <coughs> เหมือนจะเป็นไข้เนี่ยสมาชิกนะ มันพอมันร้อนๆจัดนะฝนก็ ทำท่าจะตกนะตกมาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไม่ตกนะมันก็ทำให้อากาศร้อนอบอ้าวตอนนี้ ไข้จะกินนะ นะ <laughs> ก็ <coughs> ต้องกินยากินยารัดไว้แล้วนะ เอามาต่อกันงวดที่ ห้านะครับงวดที่ห้าสูตรหลักสิบล่าง นะครับหลักสิบล่าง สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับ สูตรที่สองก็ได้หนึ่งกับเจ็ดชนกันทั้งสองตัวเลยงวดที่ห้านี้หนึ่งกับเจ็ดนะครับผลออกหนึ่งหก อ่ะ ก็เลขหนึ่งฮะ ก็มาครับที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่ ห้านะครับ ล่างชนสองสูตรนะครับ เอามาตกกันงวดที่ หกนะครับงวดที่หกงวดที่ผ่านมา อ่าสูตรหลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ได้หกกับสองนะสูตรที่สองนะ เลขสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวมันกันได้ศูนย์กับหกอ่ะวันนี้ชนกันที่เลขหกนะครับชนกันที่เลขหกทั้งสองตัวเลยเอาพอออกหกสอง ก็เลขหกนะครับมาที่นะครับหลัก <coughs> สิบล่าง ชน สิบล่าง ถูกเป็นงวดที่หก หลักสิบล่างนะ อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะสมาชิก พร้อมวิธีคิด พร้อมวิธีทำนะครับ อ่ะ ใครชอบก็เตรียมตัวแคปไว้ได้เลยนะครับ หลักสิบล่างสุดที่หนึ่ง สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ วิธีทำนะ นำหลัก หมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ มาบวกหลักพันหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่ไปบวกเลขสามคงที่นะครับ บวกกันดูฮะหกบวกหกลงท้ายด้วยเลขสอง สองบวกเก้า ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ ก็ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขสี่เป็นตำแหน่งแรกนะครับ ที่หลักสิบล่างสูตรที่หนึ่ง สี่บวกเพิ่มไปหกแต้มก็จะได้เลขศูนย์หลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งนะได้เลขคู่ได้สี่กับศูนย์นะ ก็ใครชอบสี่กับศูนย์ก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านส่วนตัวของผมผมสรุปไปให้แล้วนะฮะ นะครับ เลขสี่กับเลขศูนย์เนี่ยผมวางไว้ที่หลักสิบล่างนะฮะใครที่ยังไม่เห็นชุดสรุป ล่างผมหรือชุดสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างประจำช่องแอดทร นักคำนวณก็ไปนะครับไล่ดู <coughs> หน้าช่องผมได้นะครับเลื่อนไปในแต่ละคลิปในแต่ละคลิปมันก็จะเห็นนะครับชุดสรุปนะครับผมก็จะใช้จริงนะครับสำหรับสองสูตรนี้หลักสิบล่างนะครับ เอามาต่อกันสูตรที่สองนะครับ วิธีทำนะนำหลักสิบบนบวกกันสองครั้ง บวกสิบล่างหนึ่งครั้งนะ บวกหลักหน่วยเลขสาม ตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะ บวกกันได้เท่าไหร่นะครับมาบวกเลขสองคงที่ นะ อ่ะบวกกันดูฮะ สามบวกสามลงท้ายเลขหก หกบวกหกลงท้ายเลขสอง สองบวกศูนย์ก็ลงท้ายเลขสอง สอง เดี๋ยวนะสมาชิกนะ บวกผิดหรือเปล่าสามบวกสามลงท้ายเลขหก หก หกบวกหกลงท้ายเลขสอง สองบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกสองคงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขสี่อ่ะ สี่เป็นตำแหน่งแรกนะสี่บวกเพิ่มไปหกแต้ม ก็จะได้เลขศูนย์อ่ะ สำหรับสูตรที่สองได้สี่กับศูนย์นะฮะทีนี้ดูดีๆว่าสูตรมันชนกันที่สองตัวแค่นั้นเองนะครับ ที่ศูนย์กับสี่ที่สี่กับศูนย์นะฮะทั้งสอง สอง สองสูตรเลยวันนี้ นะครับดูไม่ใช่สูตรเดียวกันนะสมาชิกนะนี่วิธีทำอ่ะเอาตัวนี้มาบวกกันอันนี้ก็เอาตัวนี้ตัวนี้มาบวกกันอันนี้ นะครับแต่เผอิญสูตรนะครับมันได้ตัวเดียวกัน นะครับวิธีทำต่างแต่สูตรได้ตัวเดียวกันถ้าสมาชิกชอบศูนย์กับสี่ ที่หลักสิบล่างก็จัดไปฮะ แล้วก็ขอเน้นย้ำว่าถ้าใครไม่ชอบสี่กับศูนย์ที่หลักสิบล่างงวดนี้ กรุณามองผ่านไปได้เลยนะฮะ นะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าสี่กับศูนย์เนี่ย มันก็ติดดับตัวเลขของผมเหมือนกัน นะครับ ผมบอกไว้เลยนะคือหมายความว่า มันติดดับแล้วมันก็ติดเด่น นะครับทุกสูตรที่ผมทำลงมาให้เป็นเลขดับหมด นะและเป็นแล้วมันก็เป็นเลขเด่นในตัวมันด้วยตามสูตรนะอย่างเช่นสูตรนี้ก็เป็น สูตรเด่นแต่ผม ไม่เอาสูตรดับมาลงตัดนะครับเพราะว่าช่องผมไม่ได้ทำเลขดับนะครับฉะนั้นก็ถ้าใครชอบศูนย์กับสี่ก็จัดไปถ้าใครคิดว่าดับนะถามใจตัวเองแล้วว่าโอ้ยไม่มาหรอก ไม่มาไม่มานะสูตรผมดับแอดไม่มาอ่ามองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะเพราะว่ามันไปตามสูตรนะสี่กับศูนย์ อันนี้ก็สี่กับศูนย์ อ่ะชนกันทั้งสองตัวเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสองสูตรนี้นะครับลงให้เป็นงวดแรกเด้อสมาชิกเด้อชอบก็จัดไม่ชอบมองผ่าน งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ด ทับเจ็ดทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันนะครับ ชนทั้งสองตัวเลยสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ทั้งสองสูตรอ่ะเฮงๆปังๆชอบจัดไม่ชอบมองผ่านนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ